สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ อี พี หนึ่ง เนาะ ก็คือจะมาลองทดสอบในเรื่องของการปลูกผักเคลนะคะ ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนช่วงแรกๆ ก็คือว่าจากที่เราได้เมล็ดมาแล้วเนี่ยก็ลองแช่น้ำประมาณหนึ่งวันนะคะ อันนี้คือลองดูแล้วก็จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวใกล้ๆเย็นๆเนี่ยก็อาจจะเอาใส่ที่ทิชชู่ที่เปียก แล้วก็ทิ้งไว้สักหนึ่งวัน สองวัน สามวันประมาณนี้ดูว่ารากงอกหรือยัง ถ้าสมมุติว่ามีรากแล้วเนี่ยก็จะแบ่งใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ แล้วก็ผสมดินเองอะไรเองเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะแบบเพาะกล้าต้นเล็กๆเอาไว้เนาะ ทีนี้แต่ก็ไม่มั่นใจนะว่าวิธีการทำจะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า แต่ด้วยความที่ชอบปลูกก็เลยลองทดสอบดีกว่า ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ในส่วนของสิ่งของเครื่องใช้อย่างเงี้ย มันก็เป็นแบบหาง่ายๆอะค่ะ อันเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับ เอ่อ ภาชนะที่ซื้อไข่ตุ๋นในเซเว่นมา แต่ทีเนี้ยเราไม่อยากให้ต้องไปเสียเงินซื้ออุปกรณ์การปลูกมาใหม่หรืออะไรมาใหม่ ก็เลยเอ้ย งั้นก็คือใช้อันนี้ละกัน ในการเพาะเมล็ด เอ้ย ในการเพาะกล้าต้นเล็กๆกันนะคะ ก็ใช้แบบนี้ดีกว่า ลดภาวะโลกร้อนด้วยเนาะ ก็คือเอามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็ อี พี นี้ก็เป็น อี พี หนึ่งนะคะ อันนี้ก็ อืม ลองทดสอบดูว่าจะสำเร็จหรือเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะ